วันนี้พาออกนอกพื้นที่ครับ ออฟ
ครับ
เสื้อทีมมา
เรือหาไม่เจอ
โอ้
จริง
อะไรไปมูนมาไหนไปพาไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
อ่างทองครับ
อ่างทองลงแพเหรอ
แพสำลักน้ำเอ้ยรักน้ำ
ไชโยรักน้ำ ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่แพครับ เดี๋ยวผมโยนพี่
ฟ้ามาดิช่วยยก
เอาแล้วใครยุ่งล่างอ่ะ
ไม่มีเช้าได้เลย
ผมขึ้นมาบนนี้ได้ไหม
ได้ ไม่กลัว
ผมหนักหัวเฮ้ย
ออกแล้วออกแล้ว เขาเปลี่ยนผ้าปู ไปรอคนนึง
ไปแล้วนู่น
โดนหัวแล้วโดนหัวแล้ว
เปลี่ยนผ้าปู
ดูเหยื่อเลยไงเหยื่อเปล่ากลับมาดู TikTok เหยื่อของอมอม
ที่อุ่ยแล้ว
อมกินมันเลยพี่ ของหมดเลยไหม เราไปจอด
วน ตรงไปแล้วก็
วนใช่ไหมครับ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไม่ถึงมาลง ตอนเช้าไปเดินตลาดตลาดเกินร้อย ใจนะต้องเกินร้อยไปเดินได้
ใจเกินร้อย
โอ้โหแว้นมอเตอร์ไซค์ซื้อของ
ครับตอนนี้เราถึงแพไชโยรักน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เราทำอะไรอ่ะ
ครับวันนี้มาแพชโย
เดี๋ยวดูห้องนอนกันครับ นี่ กว้างอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องนอนครับผม แพนี้แพ3นะครับมี2ห้องนอนเป็นห้องพัดลมนะครับ โอเคมีกระติกน้ำร้อนให้ กว้างอยู่ครับเป็นมุ้งลวดครับผม เดี๋ยวไปดูด้านนอกกัน
ดูดีเนาะนั่ง
นี่ด้านนอกครับบรรยากาศ
ล่อมือ
ตอนนี้5 โมงเย็นครับเข้าเช็คอิน อร่อยมากครับเหยื่อปลาครับโอ้โหไปไม่รอดครับ
เปิดสักราชครับ เปิดสักราชเป็น
ถ้าใครเอานมมากินได้
บรรยากาศดีครับ แพ3มี2ห้องครับกว้างขวางดีครับ อยู่ได้ประมาณ12 คน โอ้โห
อาหารปลาครับ
แล้วมีกินหัวด้วย
นี่
ว่าอย่ากูไอ้ที่บ้า
เดี๋ยวน้องเป้เหยื่ออะไรใช้เหยื่ออะไรวันนี้
เดี๋ยว TikTok ครับ
เหยื่ออะไรนะ
เหยื่อ TikTok
เหยื่อ TikTok ไหนดูดิ
ดู TikTok มาครับ
น้ำ ถ้ามีแอร์นะ เขาดี
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
นี่ก็เรียก
โอเคเดี๋ยวผมประกอบเบ็ดกันครับเดี๋ยวตีทิ้งไว้เลย
ไหน กูอยากมาตีใหม่แล้วเฮีย
ใช่ ขออนุญาตนะขออนุญาตนั่งรอแป๊บนึง
ครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ถ้าเราจะกินอาหารตามสั่งอะไรเราสั่ง
พี่ผ้าห่มมีให้อีกปะ
มีแค่นี้
ตอนนี้เลยนะ
ผ้าห่มมันต้องมีให้อีกสิ
นะ
ต้องมีผืนนะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้
พี่ต้องมีผืนนะผมว่านะ
นะ เอ้รู้สึกมาครั้งแรกก็ขอผ้าห่มใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย แต่ดูแล้ววันนั้นแถมจะไม่ได้เข้าไปนอนกันเลยนะเนี่ยจำได้เลยเนี่ย
จำได้ ครับครับ
เออ หนาวหรือไงล่ะอ๋อจะห่มข้างนอก
มันจะนอนข้างนอก
เดี๋ยวเต้พี่
ครับต้องขอห่ม
มันจะเฝ้าป่าเฝ้าเป็ด คืนเลย
ปะตัวอะไรตายวะ ไม่หนาวไม่ได้ไง
นี่หมู เยอะนี่กุ้ง
ครับ อ๋อมีกุ้งไง เดี๋ยวเอาลำใส่รอไปเลยทีเดียว
แตกทั้งนั้นเลยผสมน้ำน้อย
ไม่ป่าเนี่ยยก
ดอกโยนลูกปัดมัน
ยกไม่ป่าเนี่ย
ดอกโยนลูกปัดครั้งนี้เลย
ยัง
ลูกปัด
ผมต้องใส่ลูกปัดใช่ปะลูกปัดไม่ต้องใส่
ก็ใส่แล้ว
กิฟด้วย กิฟด้วย ดอก
ตะกั่วของอยู่ไหนอะ
เหมือนกูพูดอะไรวะ
พี่ไม่ใส่เลย พี่ใส่แค่ตัวนั้นอย่างเดียวเลย พี่ใส่กิ๊บ
มึงไม่ใส่ตะกรวยมันตะกรวยมันไอ้สัตว์
พี่ พี่ไม่ใส่เลยพี่ใส่พี่ปุ๊บบอกเอาเอาเลย
เอ็งบอกให้ผูก
เอาอะไรเอาลูกป้าเนี่ยตาม
ถูกคือดูพี่เลยคือ
เอ็งบอกให้ผูกกูก็ผูกกูก็ไม่ให้ดู
ผมมาพันมั่งปะ
เยอะ
ผมมา
ไว้ล้างมือใบวะ
มีอีกใบนึงคือ แบ่งใหญ่
คือ เขาจะตกปลาแต่มึง ไปไหนเนี่ย
ปลา เป็นโง่เลย
เอ้าขึ้นไปเลย
บึกบึกบึกลูกพ่อ มึงเรียกมาห้ามึงวะแต่ปลากินไม่รู้เรื่อง ปลาไปอยู่ที่ถ่าย
ไปเอาเลยเปล่า
ก่อนเลยพี่
ฮะ
บอกอันนี้เอาดิบอกเขายัง
ก็ว่าอยู่ที่นะ
น้ำแดงอะได้ปะ
น้ำแดงอยู่เนี่ย
เราบอกแล้ว แมวบอก
น้ำแดง
นะ ไม่เอง
นี่ครับแผนกพ่อครัวครับ น้าอ้อนะครับ
ครับผม
ทำนะครับเมนู
เนื้อย่างครับ
เนื้อย่างอะไรครับ
เนื้อย่างจิ้มแจ่วครับ
จอดครับ นู่นครับมือย่างระดับประเทศ
มาแล้วก็เอาสักไม้นะครับ
เอาไว้ก่อนครับ
เอาก่อนเอาเลยครับ
เดี๋ยวกินพร้อมกันครับ
มันดีนะ
ครับ
ใช่ เอามัง จอบ
กระมังกระมัง
โอ้ยสวย
โอ้ยกระมังซักผ้า มาแล้วแต้มแรก
แมวรอเดี๋ยวดิ
ไม่แดงปลาตะเพียน
ชัยโย
แล้วตัวก็
โอ้
อ่างทองแพชโยรักน้ำ
ชโยหอยหิ้ว
เอาแล้วครับนี่เป็น
ทอดเลยทอดเลย
ไส้เดือนครับผม
โอ้ใสสวย
ผมจะพาข้าวมันซื้อ
ไส้ดีนะ
น้ำมันพืช
ไส้เดือน โอเคครับผมปลดปลาก่อนเนาะมาแล้ว
โอ้ใสดีมากเลย
เลยเป้ จะพากะเพรา
น้ำมัน
ดื้อน้ำมันพืช
ไม่ต้องผัดแบบไม่ต้องใช้น้ำมัน
เจียวดิเจียวหมูดิ
ผัดน้ำอ่ะ มันมีมันหมูอยู่
เอางั้นใช่ไหม
เนี่ยมันมีหมูเนี่ยเอ๋
ได้
มันหมูอยู่ไหนเนี่ย อ้าวมาแล้วแต้มแรกเว้ยนะออม
แม่ที่กูถามกูจะทอดปลาด้วยไง
แขวนก็ใส่ได้อ่ะ
โขกดิโขก
เหยื่อไส้เดือนทำงานอีกแล้วครับ
อุ้ยมาอีกแล้ว
นี่นะครับนี่ ปลาอะไรวะ
อุ้ย เฮ้ยปลาม้า
มาที่ไหนล่ะ ปลากายเอ๊ะ ปลาอะไรวะ เนี่ย
เอายกมาดูดิ
ปืนปลาเนี่ยปลากาย
ปลาฉลาด ใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะ
กาย
ปลาอะไรวะ
ปลากายต้องมีจุด
ปลากายต้องมีจุดเหมือนปลาฉลาดอ่ะ
ไม่ฉลาดแล้วอย่างเงี้ย
เหยื่อไส้เดือนครับ
เอาเรื่องครับ
กลางแม่น้ำไม่กินกินข้างแพ พอได้เลยแต้มอีกแต้มหนึ่งก่อนมืด โจ๊ะ ปลาอะไรวะออฟ
ปลาฉลาด
ใช่ไหม เฮ้ยตัวเขาได้เลยเนี่ย อ้วนตึบเลยวะ ปลากายมันต้องมีจุดเลยดิ
ใช่
ใช้เบ็ดตัวเล็กนะเนี่ย ไปใส่กระชัง
คำ
นี่ครับทางแพมีกุ้ง ไว้ด้วยนะครับ
เยอะ
เดี๋ยวจะลองเกี่ยวทิ้งไว้ครับตกปลาม้า
โกยแข็ง
ลองดูครับ
เอาไอ้ดอก
ผมอยู่ด้านปลาย
คือจะนอนเพื่ออะไรโอ้โหสบายจังเหมือนอยู่บ้านนะเฮ กินข้าวดิมึงลงกินข้าวกินข้าวกันครับนี่กับข้าว
สวยหมูด้วยป่ะ
เฮ้ย นี่ก็สุดยอดเลยยิ่งกว่าข้าวเนี่ย
เก้าอี้ไปไหนจะนั่งกินข้าวตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ยน่าดูนะ
ลองชิมกัน
เฮ้ยนี่เพื่อนอาหารเพื่อนลดความอาหารลดความอ้วน
อร่อยไหมธรรมดาเลยนะ
แอกนี่
เอาเกี่ยวกุ้งทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อปลาม้าปลาขาว
อ๋อกุ้งมันเดินมั้งงั้นนะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวลองตีไส้เดือนทิ้งไว้คันหนึ่งครับ
ปาเต้พี่โชคครับ
โอ้ยตายสะพานเลยพี่
โอ้ตุ้มไป
ต้องไปปักเดี๋ยวมันเลยลื่น
ไม่ได้มาชิบหาย
ฝนตกเลย
ไม่ได้มาลืมนึกไอ้ ลูกกบก็มีอ่ะ
อ๋อ หมูไหม
อ๋อมึงไม่ไปดูหมูหืมนี
โอ้ยไม่กิ่นข้าว
ดอกโทษเด้อมึงนอนไม่เหมาะว่ะ
อืม
เหยียบแม่ง
ต้องน้องล่างนู้น
กินข้าวไหม
เฮ้ยน้ำ
นี่ครับ ลอยมาลายไปแล้ว เดี๋ยวตีทิ้งนะครับเมื่อคืน
เป็ดไม่ทอดหรอก
ฝนลงหยิมหยิมนี่นะครับ วันนี้ แต่ตอนเย็นได้มา2 แต้มแล้วครับ
ไปกินข้าว
เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่ากลางคืนจะได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูตัวใหญ่วะ
จะดีไหมเฮ้ยใจเย็นค่อยเล่น ค่อยเล่นค่อยเล่น
เฮ้ยเอ็นเล็กด้วยอ่ะ
ค่อยๆเล่นดิ
เออก็ไม่เป็นไรก็แล้วใจเย็นนั่นแหละ
เอ็นเล็กด้วยอันนี้เฮ้ย
อ๋อนี่ก็นะ
ค่อยๆเล่น
ใส่หมวกไว้
เอ็นเล็กด้วยเล่นแรงไม่ได้เลยเนี่ย
ได้แล้วแชมป์
ค่อย
ค่อยๆงัด
ใจเย็นอย่างเดียว
เฮ้ย เฮ้ยพี่มีไซส์ดีกว่า
ค่อยงัดค่อยงัด
เอ็นมันเล็กมากเลยอะ
เราลองพันเชือกเด้อเชือกอยู่ตรงนี้ ลองพันเชือก
อ๋อได้ใกล้นี้ดิ ปลาอะไรไม่รู้วะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวไหววะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อุ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น ยังไม่ยอมอุ้ย
อุ้ยปลาอะไรวะ
เอถึงบอก
ไอ้เป้ตักดิ
เป๊ะแม่เป๊ะอะ
ให้คนมาตังกู
แหมไม่กินง่าย
เป้ เอา
อุ้ย
ตับข้างล่างดิเอาลอดล่างนู้นลอดล่างก่อน
เพิ่ม
ปลาอะไรวะ
มันไม่เข้ากันไม่
อุ้ย
เฮ้ยปากกา
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่อ่ะ นวลจันทร์
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปากกา
ปากกา
ไม่ใช่กา
ปึ๊บ โอ้ยนี่
กู
ตะโกก
โอ้โห
มาแล้วโกกใหญ่
ก็ยังดียังได้เอ้ยมันก็ยังดีไง
เอ็นมันเล็กอ่ะ เนี่ย
ตะโกนต้องขังแยก
เออ
เฮ้ยแต่
โกกสายสวยครับ
ไฟก็ใหญ่อะ
เออพอได้
4 เดือน
แต่เดือน
เบ็ดเดียว
เฮ้ยโก้เขาพอได้
ดูเอ็นดิ อีสายพี่อีดูเอ็นนี่ ตีทิ้งกันเนี่ย
ไม่
มาแดกอันนี้เฉย
เฮ้ยเยียเราไว้หน่อย
ตกมา ยังไม่ได้ตีอันนี้เลยทั้งแกล้เลยเนี่ย
ควรจะไปนอนแล้วเหรอ
นี่ข้างกระชัง
ไปสวยเลย
กูดูอย่างนี้เลย
เข้าตัวที่ไปตกกับแชมป์สัปดาห์
ใช่ เกลียดที่ไหนเล่นตัวเองต้องอาบน้ำ
เออ
เอ๊ะเราสังเกตตัวเองอาบน้ำ
เออ
เล่นตัวเอง มาเวดูดาว มาเวดูดาว ก็ทำตลกตลกมี
นี่ครับ
เขาที่เดินปะ
พี่โกกสายสวยครับ อัดแรงไม่ได้เอ็นมันเล็ก
กินลูกป่าวะ ไม่เหลือลูก
ไอ้ขาวไม่กินกินลูกปลาไอ้ขาวมันปลาล้านปลา ก็เนื้อ เออปลาเนื้อ ไอ้ขาวเขาตีเหยื่อปลอมมาได้
แค่ปลากระมัง
เขาตีเหยื่อปลอมไม่เหยื่อลอย มันจะเป็น
ปลาฉลาด
เขาเรียกว่าตีอะไรตีปลาเป็นเหยื่อปลาตีปลอม ลอยน้ำอ่ะ
ปลา ปลามีหัว
ไอ้เหี้ยกลายเป็นปลาหนังอันเนี้ย สู้แบบดีจัง
กูคิดว่าปลาสวายนะ
กูคิดว่าปลาหลัง
สู้เบ็ดดี ไม่เป็นไรเราไปเฮ็ดได้นะอย่าไปซีเรียส
เออให้มีมางี้มา
ไอ้ที่เดือนที่ไหน
โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ ปลาอะไรอ่ะ
นวลจันทร์
เฮ้ยตีเมื่อกี้เนี่ย
มึงร้อยมาไล่ไหมเนี่ย
ตะโกกอ่ะ
ร้อยมาไล่อ่ะ
ตะโกกกินอะไร
ใช่เลย
อ้าวจริงร้อยมาอะไรจริง
ไอเดือนหนึ่งไล่
ร้อยมาไล่คว้างแล้วก็ตีอ่ะนี่ ผิดคิวไปแก
มันเหมือนสร้อยหัวแข็งนะแชมป์
ตะโกก
น่ารู้เลย
นี่ครับ
อ๋อโกก
ตะโกกมากินขนมปัง
เฮ้ยเฮ้ย
งงเลย
กูรู้แล้ว
โกกมั้งเนี่ย ใช่ใกล้ เหมือนตะโกกเลย แต่คันนี้กูลอยมาไหลนี่หว่า อุ้ยแต่ยูอ่ะ
โอ้ย
วิ่งอยู่ไหนไม่ต้องยกเอาเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งแป๊บ
นี่ข้างหลัง แต่ยูอ่ะ มาแล้วบาหนัง มาแล้วครับ ใส่ยู ใส่สวยนะครับเนี่ย กำลังแกงเลย ใส่ยูใส่ยู เอาแล้วไอ้ดอกโอ้ ล่วงไปหนึ่งแล้ว
อ่า
นี่ ตื่นมากินข้าวปุ๊บหลับอีกแล้ว ร้อยมาไหล
ลอยมาไหลที่ไหนล่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยมาไหล โอ้ยกินให้เดือน จำไม่ได้คันไหนตีร้อยมาไหลมันก็ไม่รู้อ่ะ
ปากอย่างเงี้ย
สวยอยู่น่าสวยอยู่
อุ้ย ปลาอะไรพี่
สวยอยู่ อร่อยเห็นทั้งนั้นนะ
เหนียวชิบหายเลย
หมูยูอะ
ใสสวยครับ โอเคครับ เบาบ่องเลยวะ
สวน
ทำไมไม่สวนเลยโอกแล้วมั้งเนี่ยออฟเนี่ย อะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็น
ตะโกก เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแรงเฮ้ยมีซ้ายวะตะโกกแล้วมั้ง เฮ้ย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  เฮ้ยจะเข้าใต้แผลใจเชือกอย่างเดียวเลยวะอุ้ย
ช้อนด้วย
สวาย
อะไรก็ไม่รู้วะ
สวาย สวาย
อยากอ่านไม่ขึ้นเลย
สวาย
ตะโกกใหญ่
โอ้ย
โอ้ยมาแล้วเบ็ดไข่เนี่ยเบ็ดออฟ
อ้าว
ตะโกกใหญ่มาอีกแล้วครับ
แล้วทำไมมันไม่ดังวะ
สายสวยนะของไซโลใกล้โล นี่
สวยวะ
อ้าว
ตะโกกยังเล็กก็
ตัวใหญ่
ผมอยู่ ฮะยังเล็กก็ผมอยู่
ตะโกกตัวใหญ่เฮีย
ยังเล็กกว่าครับ
เอ้ยมานอน
หัวทิ่มเลยไงเอาไม่ลอกไม่ดังอ่ะ
ไม่ดังอ่ะหัวทิ่มเลยอ่ะ
ดัง
แล้วล่นเลย
เนี่ย
พอดมปุ๊บเด้งขึ้นมา
โหเฮ้ย
เกี่ยวอะไรไว้
ลอยมาไหล
เฮ้ยตะโกกนี่กินขนมปังร้อนมาไหลอยู่
เมื่อคืนของฉันก็กินขนมปัง
สวยๆนะ พอได้ เดี๋ยวดู ผลงานในกระชัง
เจียวหูเจียวหูไอ้พึ่ง
ลอยหวย ไปดูผลงานกันครับ ฝนจะตกแล้วหนีฝนอีกแล้วเรา
เองก็อ้างมาเลยบอกว่า ฝนตกปลาไม่ค่อยเข้า
นี
พอได้ตัวอยู่นะครับ น้ำมันยุบแล้วก็ ฝนตกด้วยก็ ยังมีผลงานให้รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Champ Channel วิชากินครับ ไม่แห้วนะครับ หนูนอฟดูเบ็ดดิไปไม่ไหวเลย ไม่ใช่ปลาปลาไหว ไม่ใช่ปลานะเบ็ด เดี๋ยวปลาน็อกไปเลย
เป็นคะแนนสวัสดิ์ตัวจิ๋วเลย
อุ้ย น้ำแล้วขาวนะ ได้เดือน พอได้แกงครับ ไป ใช่ไหม ขายทั้งนั้นไม่ใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วพี่บนแล้วไปแล้วใส่ไปเถอะมันแข็งเหลือใส่ไป